Happy New Year อีกครั้งนะคะ อะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีนี้นะ 2024 ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย พักผ่อนเยอะๆ ถูกไหม ใครเที่ยวอยู่ก็ขอให้ enjoy trip นะคะ ตอนที่อยู่หน้างานแล้วได้รับมาหนูแบบชื่นชม skill การวาดรูปของทุกคนมากนะ เพราะว่าหลายๆคนวาดสวยมากเนี่ยคุณอย่างคุณพี่คนเนี้ย เขาก็วาดเครื่องบินสวยมากเลยนะ มันเป็นความ art ของแต่ละบุคคลอะ To น้องนิว BNK48 ก็ congratulations นะคะ ที่ติด Undergirls เป็นกำลังใจให้กับผลงานแล้วก็ทำออกมาให้เต็มที่นะคะ ตั้งใจเรียนด้วยนะจ๊ะ จะติดตามเรื่องละคร ซีรีส์อีกนะจ๊ะ ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้เลยเดี๋ยวเราจะตั้งใจเรียนนะ เชิญชวนทุกคนนะคะ นี่ยังไม่จบเลยอะแต่ว่าเชิญชวนแล้ว คือเชิญชวนทุกคนมางานรับปริญญาของน้องนิว BNK48 ได้นะคะ น่าจะอีกประมาณ2ปีได้มั้ง เพราะว่าเทอมนี้เรียนเทอมสุดท้ายแล้ว ซึ่งการบ้านก็คือโปรเจกต์ใหญ่มากแบบมากๆ คือมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบต้องทำกันทั้งห้องกับเพื่อนๆในคลาสอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบแยกร่างไม่ไหวแล้วอะไหนจะเป็นร่างนักศึกษาสาว ร่างคาร่า ร่าง BNK48 คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ ใช้ชีวิตคุ้มไปทั้งคาเฟ่ทั้งคอนเสิร์ต คือหนูไปสัมภาษณ์รายการหนึ่งมาของคาร่านี่แหละ เหมือนก็มีคำถามประมาณนี้แหละ ว่ามีวิธีฮิวใจตัวเองยังไงเวลาแบบเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เลยตอบไปว่าวิธีฮิวใจของหนูก็คือการหาวันว่างออกไปข้างนอก เช่น ไปร้านอาหาร ไปคาเฟ่ ไปถ่ายรูป หรือไปทำ activity อะไรที่เราแบบชื่นชอบอะไรเงี้ย หรือซีรีส์ แต่ซีรีส์มันก็จะน่าเบื่อเกินไปใช่ไหม ฟังพอดแคสต์อย่างเงี้ย ก็แต่ก่อนอะคือฟังพอดแคสต์บ่อยนะ เวลาแบบไม่มีอะไรทำหรือว่าช่วงนั้นตึงๆ ก็จะฟังพอดแคสต์บ่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า เหมือนเราต้องการที่จะออกไปข้างนอกอะ <laughs> ก็เลยออกไป แล้วเราก็ได้คอนเทนต์ด้วยไง เอามาลงให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วเราก็มีความสุข member ก็แซวว่า พี่นิวอะดูแบบออกไปถ่ายรูปทุกวันเลย ดูแบบมีรูปลงทุกวันเลย จริงๆ แกฉันจะบอกอะไรให้ฟัง คือมันเป็นความลับของอินฟูนะ ก็คือเวลาเขาออกไปถ่ายรูปอะวันหนึ่งอะจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดใครที่ขยันอะเขาก็จะแบกชุดไป อาจจะสักประมาณแบบ 4-5 ชุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็น list มาว่าจะไป โลไหนบ้าง แล้วก็ ไปตามแผนที่วางไว้ คือหนูไม่ใช่เป็นคนที่ออกไปถ่ายรูปทุกวันนะคะ ทุกคนต้องชี้แจงก่อน แต่จะบอกว่าเป็นคนที่ถ้ามี passion ก็จะออกไปถ่ายรูป ก็คือมีวันหนึ่งเป็นวัน free day เนาะ เราก็รู้สึกว่าอยากจะออกไปถ่ายรูปจังเลยแบบย่านเมืองเก่า ก็คือย่านทรงวาดถนนทรงวาด แล้วคนเขาก็ฮิตไปกันมากๆ แล้วถนนเส้นนั้นอ่ะ มันถ่ายได้หลายมุม แล้วมันมีความวินเทจมากๆ แล้วเราชอบความวินเทจบวกกับความคลาสสิกด้วยเบาๆ ก็เลยทำการแบกชุดไปประมาณ 3 ชุดพอ นะคะ แล้วก็ไปเดินถ่าย ความลับความลับ ความลับที่มันลับแล้ว เอา to new อ๋อ คุณพี่คนนี้คนที่ตามรอย ร้านอาหารของเรา สู้ๆนะคะ ยังมีอีกหลายร้านเลยที่นิวไปแล้วมันอร่อยมาก แต่ว่าคุณพี่ยังไม่ได้ไปตามรอยนะคะ สู้ๆนะมันเยอะมากจริงๆ ขอบคุณช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่เราได้เจอกันขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่นิวมอบให้แฟนคลับเสมอมา ขอบคุณสำหรับร้านอาหารอร่อยๆที่ทำให้ได้ตามรอยสุดท้ายนี้ไม่ว่านิวจะอยู่ในบทบาทไหนสัญญาว่า จะตาม support เสมอนะ love love ขอบคุณค่ะ เราจะรอติดตาม vlog เที่ยวคาเฟ่และร้านอาหารของนิวอยู่นะ รอติดตามได้เลยค่ะทุกคนในอนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ ก็หวังว่าในอนาคตน่าจะมี ช่อง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อุ้ย คนนี้มา Happy Birthday มาเลยล่วงหน้า Happy Birthday New ชินพัก ขอให้มีความสุขมากๆ อยากได้ของขวัญอะไรบอกมา เดี๋ยวจะให้ ไม่เป็นไรค่ะ เอาใจก็พอ ไม่ต้องให้ของก็ได้ ขอแค่ ให้ใจ แค่นั้นเราก็ดีใจมากๆแล้ว อุ้ย รู้เลยว่า เป็นแฟนคลับคารา Baby you a miracle เธอทำฉันแค้นเธอรู้ตัวบ้างไหม เหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you a miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ โอ้คนนี้มาต่อเลย It's all about me, oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนั้นมี oh miracle ก็เธอจริงจังใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝาก ให้เธอช่วยพิสูจน์ ขอให้คาร่าปังๆ รอฟังเพลงใหม่แล้วนะ spoil หน่อยสิครับ spoil ได้แค่ว่ามันดีแล้วก็เพราะมากๆเลยค่ะ ได้แค่นี้จริงๆ เราไม่สามารถ บอกไปมากกว่านี้ได้ ก็รอติดตามปีหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กันนะคะ ชัญญาสวยที่สุด แล้วคือต้องแบบมีการเขียนด้วยนะว่าชอบกินมันบดอะ ทุกคนมันบดมันไม่อร่อยอะ หมายถึงในความหมายอื่นอะแต่ว่ามันบดจริงๆอะมันอร่อย เข้าใจไหมกินมันบดเยอะๆมันไม่ดีนะรู้ไหม อะไรอะดีนะพี่ไม่ชอบกินมันบดแต่พี่ชอบกินหมูกระทะ ดีนะเราไม่กินมันบด ไม่เคยกินเลยครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่เคยกินจริงหรือเปล่า แหม <laughs> หลายชื่อจังอะเรา หลายชื่อมากทุกคนคือแบบฉายาหนูอะก็จะมีทั้งน้องนิวใช่ไหม New Year ลินิว Just New ลินิวกับ Just New เนี่ยได้มาตอนเข้าไลล่ากับไบล่า Just New แล้วก็ ลินิว ใช่ไหม แล้วก็ชัญญานี่ก็มาตอนคาร่าด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้แหละ แต่ก็จะมีบางใบที่ไม่ได้อ่านนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะไว้ไป อ่านอย่างตั้งใจแล้วก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดีมากๆ ไว้แบบอนาคตหนูจะมานั่งอ่านใหม่ น่าจะชวนคิดถึงน่าดู ทุกคนเชื่อไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนแบบส่งมาให้หนูอะเป็นแบบของขวัญอะไรพวกเนี้ย หนูแทบจะแบบไม่ค่อยแกะมาใช้เลยอะคือไม่อยากแกะอยากจะเก็บไว้ และอันเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเก็บไว้แบบอย่างดีมากๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ทุกคนแบบ เขียนมาให้อย่างตั้งใจ
It's all about me, oh miracle. All the beauties come from you, me, oh miracle. You truly mean it right, oh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.